สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูขนมปังหน้าหมู เป็นของทานเล่นอร่อยๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำทานเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ทานคู่กับซอสค็อกเทลนะครับ แล้วก็อาจาดนะครับ ตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เมนูนี้อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ สามารถทำแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นขนมปังนะครับ เราเอาไปตากประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้แห้งมันจะทำให้กรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะครับ วันนี้เราใช้ หก แผ่น ต่อไปเป็นหมูสับนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ ใช้ สองร้อย กรัมนะครับ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ รากผักชี สอง ราก กระเทียม สอง กลีบ แล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนชานะครับ พริกแดงซอยนะครับ เราจะเอาตกแต่งข้างหน้านะครับ แล้วก็ผักชีเด็ดเอาแต่ใบนะครับ ไข่ไก่อีกหนึ่งฟองนะครับ เราจะเอาไว้ทาหน้าขนมปังนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของอาจาดนะครับ ก็จะใช้แตงกวา พริก แล้วก็หอมแดงนะครับ น้ำเปล่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำส้มสายชู ห้าสิบ มิลลิลิตร เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปน้ำจิ้มค็อกเทลนะครับ เราใช้ซอสมะเขือเทศ สี่ ช้อนโต๊ะ แล้วก็มายองเนส สอง ช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวเราจะผสมกันเป็นซอสค็อกเทลนะครับ เอาไว้จิ้มกับ อ่าขนมปังหน้าหมูนี่เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาผสมหมูนะครับ เรานำหมูบดใส่อ่างผสมนะครับ จากนั้นเราก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็นำไข่ไก่ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราใช้มือเนี่ยขยำให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะครับ เราใช้เวลาขยำนานนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะทำให้เนื้อหมูเนี่ยมันนุ่มแล้วก็เด้งนะครับ ขยำจนน้ำเนี่ยแห้งเลยนะครับ ทุกส่วนเข้ากันดีแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ต่อไปในส่วนของขนมปังนะครับ เราเอามาตัดขอบออกก่อนนะครับ ถ้าใครมีมีดตัดขนมปังก็จะตัดง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้มีดธรรมดาแล้วก็รับให้คมๆนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็ตัดขนมปังออกเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะครับ พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราตอกไข่นะครับ แล้วก็ตีให้แตกนะครับ ไข่ในตัวนี้นะครับ เราจะเอาไว้ทาหน้าขนมปังนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำประกอบร่างนะครับ นำหมูบดที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาทาที่ขนมปังแล้วก็วางรากผักชีแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ใส่ลงไป ตกแต่งให้สวยงามนะครับ นี่นะฮะ ขนมปังหนึ่งชิ้นพอดีกับหนึ่งคำเลยนะครับ ตักหมูบดวางบนหน้าขนมปังนะครับ แล้วก็วางผักชีแล้วก็พริกนะครับ แปะไว้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทาด้วยไข่ไก่นะครับ เพื่อที่จะทำให้หน้าขนมปังเนี่ย มันติดประสานกันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ผักกับหมูแล้วก็พริกเนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกง่ายๆนะครับ เวลาทอดสีของพริกกับสีของผักเนี่ยก็ยังจะสีสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปเตรียมทอดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตั้งให้ร้อนนะครับ จากนั้นใส่ขนมปังหน้าหมูลงไปนะครับ แล้วก็เบาเป็นไฟกลางนะครับ เวลาใส่เราเอาหน้าที่เป็นหมูลงไปทอดก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ พอด้านหนึ่งสุกแล้วนะครับ เราก็กลับด้านขนมปังลงนะครับ ทอดอีกสักครู่เดียวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ พอด้านขนมปังเป็นสีเหลืองสวยแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ เวลาเราวางสะเด็ดน้ำมันนะครับ เราจะวางด้านที่มีหมูเนี่ยคว่ำลงนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันเนี่ยมันไหลออกได้ดีขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำอาจาดนะครับ นำน้ำเปล่าเทลงไปผสมกับน้ำส้มสายชูนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปนะครับ คนทุกอย่างให้ละลายนะครับ จากนั้นเราก็นำแตงกวาพริกแล้วก็หอมแดง ใส่ลงไปนะครับ เอาลงไปแช่ไว้ให้มันดูดน้ำอาจาดนะครับ มันก็จะทำให้ได้รสชาติที่อร่อยขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราทำซอสค็อกเทลนะครับ เรานำ ซอสมะเขือเทศมาผสมกับ มายองเนสนะครับ จะทำให้ได้รสชาติเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มีความมันด้วยนะครับ มันจะใช้จิ้มแล้วก็ตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ ขนมปังหน้าหมู ด้านหน้านะครับ ผักชีแล้วก็พริกเนี่ยยังเป็นสีสดใสอยู่นะครับ เพราะว่าเราทาด้วยไข่ไก่นะครับ มันจะทำให้สีนี่ยังสวยสดใส แล้วก็เนื้อหมูเนี่ยไม่หลุดออกจากขนมปังด้วยนะครับ ทอดให้แป้งเกาะให้ขนมปังเนี่ยกรอบเลยนะครับ เวลาเอาไปจิ้มกับซอสค็อกเทลนะครับ มันจะมีรสชาติเปรี้ยว แล้วก็มีความมันด้วยนะครับ มันตัดกับรสชาติของขนมปังหน้าหมูได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทานกับอาจาดนะครับ ตัดเลี่ยนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้ความสดชื่นด้วยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูทานเล่นนะครับ อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ถ้าบ้านไหนมีเด็กนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ ใส่แต่หน้าหมูอย่างเดียว เด็กๆก็ทานได้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ